บรรยากาศกำลังฝนลงเม็ดครับ
ฝนตกริน
ฝนกำลังลงเม็ด
เย็นฉ่ำครับ
ฝนตกริน อีรินได้ลูกหอบกระปุกลงไฮ่ลงนา <laughs> ตกปลาให้เขาเหรอพี่น้อง โอ้โห เป็นจังใดกันได้นะฝนนี่ฮะ มื้อใดวันหยุดนี่ตกตลอด
ฝนก็มา
มื้อใดมื้อเฮ็ดงานนี่บ่มีตกหรอกเพิ่น รุ่นนี่ตกบ่ตก เพราะแต่มื้อใดมาตกปลานี่ฝนตกทันที
อะไร อะไร โอ้
ฝนตกปุ๊บปลาก็เงียบแล้วครับผม
วัดขนาดนั้นเลยนะ
เบิ่งบรรยากาศครับ มาเบิ่งนำกัน โอ้ย คักขนาดเลย ความสุข
วัดแรง
ความสุข
โอ้ย วัดขนาดนั้น วัดเบาหน่อย
ฝนตกบ่เข้าฮ่มครับ ตกปลานี่จังได๋ก็บ่เข้าฮ่ม แต่ว่าเฮ็ดงานนี่แล่นส้นก่อนหมู่
ฝนตกรินๆ
เงียบกับแดด
สังเกตที่น้ำครับผม
แดดออก
ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก
บ่มีการเข้าฮ่มครับ เห็นบ่นี่ ยื่นมือขัดหลังตากแดด ตากฝนเซ้ย มันไปเฮ็ดงานนี่แดดออกเนี่ยนี่แล่นเลยครับ ส้นใบตองใบเดียวกับส้นสาม ธรรมดาครับ ตกปลามันนี่แหละครับ ได้บ่ได้ก็ โอ้ย ไว้ได้มา
กินห่างตัวเลย
งานตื่นแต่ตี 2 ก็มี นอนบ่หลับ มื้อใดวันหยุด งาน 7 โมง
นานๆ กินที
ฝนตกบ่เนาะครับ ทางไหนฝนตกแน่ ทางนี้ตกแล้วเด้อทางนี้ฝนตกแล้ว
ฮะ ห่างเกิน
ตกทางนี้นี่หนาวถึงคนทางโน้นบ้างไหมหนอ
ห่างนี้นี่หวั่นแต่ของใหญ่เลยนะเนี่ย
ปลาก็ได้
ไม่ขึ้นน้ำแล้วปลาเนี่ย เห็นไหม ฝนตกปุ๊บปลาไม่ขึ้นน้ำแล้ว จะลงพื้นแล้วทีนี้ เตรียมตัวเลยทีนี้ เป็นการเป็นงาน
7 โมงยังบ่ได้ลุก
ฮะ
มื้อใดวันหยุดนี่ตี 2 ตื่นแล้วติ
เตรียมตัวเป็นการเป็นงานเลย
ฮอดห้อมๆ แล้วติ
ปลาลงพื้นแล้ว ลงพื้นหรือมันอยู่กลางน้ำ
ลุกมาหยัง
อยู่นำหอมๆ นี่แหละ ฮอดอ่าง
คิดแนวใด คิดว่ามันสิได้บ่ หรือจังใด
คิดซ้ำว่า
โอ้โห
ตอนจีบผู้สาวใหม่ๆ นี่แหละ
นั่นน่ะ
ฟ้าฝนกำลังดี
ดีๆ เด้ จีบผู้สาวใหม่ๆ ฝนตกฟ้าครึ้มแบบนี้ โอ้ยเนาะ
เป็นไง
คิดฮอด
โอ้
กันแหละกับคิดฮอดปลานี่
คิดฮอดบรรยากาศบ่
คิดฮอดไม้ตกปลาว่ามันคิดฮอดผู้สาวติ
ประมาณนี้ครับผม